สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีเมษนะคะ มาแล้วนะคะ คลิปประจำเดือนสิงหากันยาเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะควบรวม 2 เดือนเลยนะคะ เป็นการทำนายโดยเน้นลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมไปหาลัคนาก่อนนะคะ ถ้าไม่ทราบลัคนาก็ อนุโลมดูแบบราศีได้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอจับไพ่ให้คุณก่อนนะ คนลัคนาราศีเมษนะคะ ว่าในช่วง สิงหากันยาเนี้ยดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนเมษนะคะ ดาวประจำตัวเดินวิปริตดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เรามาดูไพ่ของคุณกันนะ คนลัคนาราศีเมษนะคะ แม่หมอขอเก็บไพ่ก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีการเดินวิปริตของดวงดาวหลายดวงนะคะ 12 ลัคนาราศีก็ต้องตั้งรับแล้วก็วางแผนกันให้ดีๆนะคะ ไพ่ประจำตัวเดือนนี้เป็นไพ่สเตนนะคะ ถือว่าดีนะคะ เข้มแข็งอดทน บึกบึน แต่เหน็ดเหนื่อยนะคะ ไพ่สเตนนะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณ สถานการณ์นะคะ เรียกว่ามีอุปสรรคปัญหานะคะ ต้องเข้าไปสอบไปแข่งขันกับบุคคลอื่น มีศัตรู มีปรปักษ์เข้ามานะคะ ความคิดของเราก็เป็นไพ่10ดาบค่อนข้างเป็นทุกข์ค่ะ แบกรับกับความรู้สึกต่างๆ ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความคิดเท่าไหร่นะ คนลัคนาเมษเนี่ยนะคะ ความรักก็ไม่ได้ดั่งใจค่ะนะคะ บริวารโอเคอยู่นะคะ ไพ่อนาคตเป็นไพ่5เหรียญระวังเรื่องของการเงินด้วยนะคะ2ดาบ4ถ้วย ราชินีไม้เท้าแล้วก็10ไม้เท้านะคะ ภาระเยอะคนลัคนาเมษเดือนนี้ อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะ เพราะว่าไพ่10ไม้เท้าเป็นเรื่องของ ภาระหรือว่าการโยกย้ายที่อยู่อาศัยด้วยเหมือนกันนะคะ เนี่ยกำลังหอบหิ้วอะไรเดินไปไหนไม่รู้อะนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาดูเรื่องของการงานกันก่อนนะ คนลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วง สิงหากันยาเนี่ยการงานเป็นยังไง โอ้โห การงานมีปัญหาอุปสรรคนะ ระวังว่าแบบ จะไปเจอแบบการงานที่ลักษณะแบบไม่ค่อยจะถูกใจตัวเองเท่าไหร่ นะคะ ไม่ค่อยจะตรงใจตัวเองเท่าไหร่นะคะ และก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงาน มีเรื่องของความขัดแย้งกันในหมู่ผู้ร่วมงานก็ได้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ เดือนนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ค่อยเป็นดั่งใจเราเท่าไหร่อ่ะ มีจะดีที่สุดอยู่เรื่องนึง คือเรื่องของบุตรบริวารนะคะ มาดูไพ่นางฟ้าหน่อยไพ่นางฟ้าบอกว่าให้คุณไปเที่ยวบ้างนะ ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่บ้าง ชีวิตจะได้แบบคิดบวกนะคะ หรือว่าสถานการณ์เรื่องของการเดินทางมันจะทำให้คุณเจออะไรใหม่ๆ เจออะไรแปลกใหม่ ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกแบบนี้นะคะ ก็จะบอกว่าตามหน้าไพ่ของคุณแล้วนะ คนลัคนาเมษนะคะ มีไพ่ที่ ดีๆสุดๆเลยก็จะเป็นไพ่ราชินีนะคะซึ่งขึ้นในตำแหน่งของบริวาร สัตว์เลี้ยงนะคะ ลูกน้องของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในส่วนของ บุตรบริวารบางคนบางท่านก็อาจจะได้โชคลาภจากบุตรบริวารนะเพราะไพ่ราชินีขึ้นตำแหน่งนี้นะคะบุตรบริวารจะช่วยเหลือเจ้าชะตาได้ดีนะในช่วงนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะแต่ก็ยังเหนื่อยอยู่นะเพราะว่าการงานของเรามีอุปสรรคมีปัญหานะคะ ระวังเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกับผู้ร่วมงานนะคะบางคนบางท่านนะคะถ้าตกงานว่างงานไปสมัครงานในช่วงนี้จะได้งานที่ไม่ค่อยถูกใจตัวเองเท่าไหร่นะคะ ได้งานที่ไม่ค่อยถูกใจตัวเองเท่าไหร่อาจจะแบบไม่ค่อยถนัดอะไรประมาณเนี้ยทำไปแล้วแบบรู้สึกว่ามันไม่ถนัดมันไม่ใช่ตัวเองมันไม่ใช่ตัวเราอะไรประมาณนี้นะคะของคุณจะแนวนี้นะของคนลัคนาเมษนะคะ แต่ว่าอุปสรรคของคุณเยอะนะในเดือนนี้คนลัคนาเมษนะคะถ้าคุณเป็นหัวหน้างานอะไรประมาณนี้จะถูกต่อต้านเยอะนะ จะถูกลูกน้องจะถูกแบบเพื่อนร่วมงาน ต่อต้านนะคะหรือว่าเป็นตั้งตนเป็นศัตรูกับเราอะนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ สถานการณ์ปัญหาก็คือว่าเรื่องของความขัดแย้งนั่นแหละนะคะ ความขัดแย้งทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ นิดๆหน่อยๆก็เป็นเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ เรื่องของคนลัคนาราศีเมษนะคะ เรื่องของการงานก็ยังถือว่ามีอุปสรรคนะคะ ยังถือว่ามีอุปสรรคเพราะว่าดาวการงานของคุณเดินถอยหลังด้วยดาวเสาร์อะ เดินถอยหลังด้วยนะคะ มันก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะคะ งานบางอย่างนะคะ ถ้าใครที่ทำกิจการทำมาค้าขายในช่วงนี้นะคะก็ต้อง ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งให้มากๆสินค้าบางอย่างของคุณจะต้องมีการ เปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนแพ็กเกจทำให้ดูน่าสนใจขึ้นนะเหมือนลูกค้าเบื่อๆนะคะถ้าใครที่แบบต้อง ยังเดิมๆอยู่อะไรประมาณนี้นะคะย่ำอยู่กับที่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะนำมาทบทวนค่ะเรื่องของ การงานของคุณนะคะแต่เดือนนี้ เราแบบความคิดของเราอ่ะมันเหมือนอยากจะสื่อสารอะไรออกไปแต่เราไม่ค่อยกล้าสื่อสารนะถ้าดูจากเรื่องของหน้าไพ่อ่ะ ไปอมพนำไว้ทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์อะไรประมาณเนี้ย ในบางอย่างความรู้สึกของคุณมันอยากอิสระนะ มันอยากเป็นอิสระมันรู้สึกว่ามันเก็บกดใจของคุณมันอยากทำงานที่มันแบบอิสระมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เป็น เรียกว่าเป็นอิสระกับตัวเองเรื่องของการงานนะคะแต่ว่าบางอย่างอ่ะมันยังทำไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยความรู้สึกของคุณก็รู้สึกว่า ความคิดของเรามันลำบากใจ มันหนักเรื่องของคำพูดไหมสำหรับคนลัคนาเมษนะคะ มีอะไรก็ให้พูดออกไปนะคะสำหรับคนลัคนาเมษนะคะ จะเป็นแนวนั้นนะคะ การงานเนี่ยหนักนะการงานหนักนะคะมีภาระเยอะด้วยคนลัคนาเมษในเดือนนี้นะคะ จะต้องแบกภาระเรื่องของการงานด้วยนะคะ ต้องแก้ปัญหาเรื่องของการงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ สำหรับใครที่ทำงานประจำเนี่ยก็ต้องสู้ๆต้องอดทนนะคะเข้มแข็งนะคะไพ่สเตนขึ้นเป็นไพ่ประจำตัวแม่หมอก็จะบอกว่ามันโอเคอยู่นะ เราก็จะสามารถควบคุมปัญหาสถานการณ์ต่างๆไปผ่านไปได้แต่ว่าอนาคตอันใกล้เนี่ย ควบคุมเรื่องของการเงินให้ดีนะคะอย่าให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาได้นะคะ ดาวการเงินของเราก็คือดาวศุกร์นะคะ ช่วงนี้ดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์ก็จำเป็นทุกเรื่องของการเงินด้วยเหมือนกันสำหรับคนลัคนาเมษนะคะ ในอนาคตระวังเรื่องของ การลงทุนใหญ่ๆห้ามเลยในช่วงนี้ห้ามเลยคนลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวประจำตัวเราเดินวิปริตนะคะอยู่กับดาวมฤตยูด้วยให้ระวังเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันที่เกิดขึ้นกับตัวของเราเองนะคะ และก็เรื่องของการงานดาวการงานของเราเดินถอยหลังด้วยนะคะต้องระมัดระวังแล้วก็ พฤหัส เดินอยู่ในภพวินาศด้วยไม่คุมโทษคุมภัยเจ้าชะตาดังนั้น ทำอะไรมีสติให้มากๆการลงทุนใหญ่ๆก็ยังไม่ควรนะคะแล้วก็มีราหู ทับลัคนาด้วยนะคะอาจจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นผิดเป็นชอบนะคะดังนั้นให้ระวัง เรื่องของการลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งที่เป็นอบายมุขนะคะสิ่งที่มันแบบ หลอกลวงนะคะ เรียกว่าผลประโยชน์บางอย่างที่มัน เรียกว่าโอเวอร์ เกินจริงก็ยังเพิ่งไปเชื่อมากนะคะระวังโดนหลอกได้นะคะดาวมฤตยูทับลัคนาเมษแล้วก็เป็นดวงเมืองของประเทศไทยนะคะดังนั้น12ลัคนาราศีก็ต้องระมัดระวังเรื่องของมิจฉาชีพนะคะ จะสังเกตได้ว่ามีข่าว คนในประเทศเนี่ยโดนหลอกกันเยอะนะคะทั้ง call center หลอกเงินโน่นนี่นั่นนะคะก็เพราะว่ามีราหูทับลัคนาดวงเมืองด้วยนะอย่าหูเบาอย่าโลภมากถ้าโลภมากก็จะสูญเงินมหาศาลเลยนะคะสำหรับ คนลัคนาเมษนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับเดือนนี้ก็ อุปสรรคเยอะเรื่องของการงานนะแต่ว่า คิดว่าไพ่ประจำตัวเราเข้มแข็งน่าจะผ่านไปได้ค่ะนะคะแต่ว่าก็ต้องไปแก้ปัญหาเรื่องของการเงินอีกแหละนะคะ การเงินจะค่อนข้างมีปัญหานะคะ บางอย่างคุณต้องยอมรับความเป็นจริงนะคนลัคนาเมษเหมือนบางอย่างเราไม่ค่อยจะยอมรับความเป็นจริง ไพ่ตำแหน่งของปัญหาขึ้นเป็น2ดาบเนี่ย เหมือนกับว่า1เรื่องของความสื่อสารไม่เข้าใจกันทะเลาะขัดแย้งกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆกับคนอื่นกับคนรอบข้างนะคะแต่ในอีกความหมายคือมันไม่ยอมรับความเป็นจริงว่าสภาพชีวิตเรามันเป็นแบบนี้นะคะ ยังฝืนที่จะทำตัวแบบให้มันแบบดูดีในสายตาคนอื่นมันก็ไม่ใช่นะคะเรียกว่าเราต้องมาดูที่ตัวเราก่อนนะคนลัคนาเมษนะคะถ้ามันแย่เราต้องปรับที่ตัวเรา เราต้องไป นั่งคิดทบทวนปัญหาว่ามันเกิดจากตรงไหนแล้วต้องแก้ตรงไหนนะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำไปแล้วเราก็ จะมีอิสรภาพในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทั้งเรื่องของการงานการเงินด้วยนะคะ เดือนนี้ตัวช่วยดีๆของคุณจะอยู่ที่บริวาร ลูกหลานนะคะจำเป็นต้องให้เขาช่วยนะคะ บางคนบางท่านลูกหลานช่วยดีนะในช่วงนี้นะคะ ช่วยเหลือดีแบ่งเบาภาระดีนะคะ ช่วยเหลือเจ้าชะตาได้เปาะหนึ่งเลยแหละนะคะ แต่ก็ยังมีภาระรับผิดชอบเยอะอยู่นะคะ เรื่องของการงานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยต้องประคับประคองเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังโชคดีมีไพ่ราชินีขึ้นมาช่วยนะ ไพ่ราชินีเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าโอเคอะนะคะ แต่ว่าไพ่ราชินีขึ้นมาแบบนี้เนาะก็ระวังเรื่องของการตั้งครรภ์มีบุตรของบุตรบริวารของคุณเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นไพ่คนท้องนะ อยู่ตำแหน่งของบริวารรับลูกน้องลูกน้องขึ้นมาเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะคะ บางคนบางท่านแบบ ตอนแรกยังไม่ท้อง พอทำงานได้ประมาณ3เดือน4เดือนท้องแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ดูดีๆแล้วกันนะคะ ไปดูเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์คนโสดลัคนาราศีเมษนะคะ เจอใครในช่วงนี้ไม่ค่อยจะตรงสเปคเลยนะคะ เลือกมากเลือกเยอะด้วยคนโสดนะคะ มีใครเข้ามาในช่วงนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างปิดกั้นตัวเองด้วย คนลัคนาราศีเมษอะ ชอบเป็นปฏิปักษ์ชอบเป็นศัตรูหรือว่าปิดกั้นตัวเองนะคะ ต่อต้านไม่ค่อยเปิดใจนะคะ เพราะว่าบางคนที่เข้ามาแล้วแบบอาจจะไม่ตรงสเปคคุณก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่คุณยังเลือกนะคะ ก็เลือกต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไพ่สเตนขึ้นเป็นไพ่ประจำตัวในช่วง สิงหากันยา ก็จะบอกว่าหาคู่ยากเพราะเลือกเยอะนั่นแหละนะคะ ไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครเลยอะไรประมาณนี้แต่จริงๆช่วงนี้คนโสดก็โสดไปก่อนก็ดีนะ เพราะว่าไพ่ที่เป็นคนรักของคุณเป็นไพ่3ดาบ ถ้ามีเข้ามาก็แบบ ไม่ตรงสเปคแหละ1นะคะ2ไม่ถูกใจ3อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งทะเลาะกันนะคะ ก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ แล้วก็4อาจจะเป็น แฟนชาวบ้านรักสามเศร้าอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะไพ่3ดาบนะคะ ส่วนสถานะคนมีคู่คนคุยเป็นยังไงบ้าง ก็ระมัดระวังเรื่องของ การทะเลาะกันแรงๆนะคะ ระวังสุขภาพของคนรักคู่ครองอาจเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดได้นะคะ ไพ่ประจำตัวของเราเป็นไพ่สเตนนะคะ ก็เรียกว่า ระมัดระวังนิดนึงเรื่องของความขัดแย้งกับคนรักนะ อาจจะมีปัญหากันได้นะคะ มีโอกาสเป็นรักสามเศร้าไหมมีโอกาสเพราะไพ่สามดาบขึ้นนะคะ ในบางคนบางท่าน ความรักเป็นความรักที่แบบ จุกจิกจู้จี้กวนใจไหมนะคะ ความสัมพันธ์มันเหมือนแบบว่า จะบอกว่าทุกข์ก็ไม่ใช่นะ แต่มันเหมือนมีความรู้สึกว่ามันรู้สึกหนัก หนักอึ้งในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ บางคนบางท่านก็รู้แหละว่าความรักของตัวเองเป็นยังไง แต่ก็ยังแบบพยายามฝืน พยายามที่จะแบบ เรียกว่าไม่เปิดหูเปิดตานะคะ พยายามที่จะ ติดตามเขาตลอดอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งจริงๆก็อยากให้คนลัคนาเมษถ้าใครที่มีความรักในลักษณะเนี้ยนะคะ ต้องมองในเรื่องของความเป็นจริง เพราะว่าไพ่ตำแหน่งที่7ของคุณเป็นไพ่2ดาบเป็นคำแนะนำ เขาบอกว่าให้คุณมองอะไรในเรื่องของความเป็นจริงนะคะ อย่าปิดหูปิดตาตัวเองนะคะ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ สำหรับไพ่ของคุณนะคะ ส่วนดวงดาวนะคะ ก็เรียกว่าดาวถอยหลังเยอะ ดาวการงานถอยหลังด้วยนะคะ ดาวการงานคุณถอยหลัง แล้วก็ ดาวพฤหัสถอยหลังด้วยนะคะ แล้วก็ดาวประจำตัวของคุณเดินวิปริตนะคะ ไปไปมามาอยู่นะคะ อยู่กับดาวมฤตยูด้วยนะคะ ระวังสุขภาพของเรานิดนึงนะคะ ระวังเรื่องของการทำงานหนักมากเกินไปนะคะ หรือว่าความเครียดความวิตกกังวลมากเกินไป กดดันมากเกินไป จะทำให้เราเสียสุขภาพ สุขภาพเสื่อมโทรมได้นะคะ ดูไพ่นางฟ้านะคะ ที่มาบอกคุณนะ เขาบอกว่าให้คุณไปเที่ยวบ้างนะ เพราะว่าการไปเที่ยวน่าจะทำให้คุณได้รู้สึกผ่อนคลาย แล้วมันจะเห็นแนวทางลู่ทางใหม่ๆ แล้วก็มี ทัศนคติที่มันคิดบวกมากขึ้นนะคะ ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ สำหรับคนเมษ ไพ่นางฟ้าบอกแบบนี้นะ ดูแล้วคุณก็มีความเครียดสูงนะ หนึ่งความคิดของเราเป็นไพ่พระราชาถือดาบด้วยค่ะ พระราชาถือดาบนี่มันนิ่งๆไงความคิดอ่ะ มันอยากจะพูดแต่มันไม่พูดอะไรประมาณเนี้ย อยากจะพูดออกไปก็ อยากจะสื่อสารความคิดของเราออกไปก็ไม่สื่ออะไรประมาณเนี้ยนะคะ มาเก็บกดกดดันอยู่กับตัวเองอะไรประมาณเนี้ย ทำให้เรารู้สึกเครียดได้นะคะ ไพ่สรุปก็เป็นไพ่10ไม้เท้าไง เหนื่อยหนักรับภาระแล้วก็กดดันนะคะ ช่วงนี้ก็ต้อง ระมัดระวังสุขภาพด้วยคนลัคนาเมษนะคะ โชคลาภมีไหม โชคลาภจะมาจากฝั่งของบริวารลูกน้องนะคะ สัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้นะคะ เผลอๆใครที่แบบ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรประมาณนี้อาจจะมีลูกเพิ่มก็ได้นะคลอดลูกเพิ่มอะไรประมาณนี้ เพราะว่าไพ่ราชินีเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์การขยับขยายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นบุตรบริวารของคุณก็ดูดีๆถ้าอยู่ในช่วงวัยรุ่นอะไรประมาณนี้ยังไม่แต่งงานก็อาจจะมีการตั้งครรภ์มีบุตรได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในอีกความหมายที่ดีในลักษณะของไพ่ เยมเพรสไพ่พระราชินีก็คือว่า มันเป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะเขาอาจจะช่วยเหลือคุณนะคะช่วยแบ่งเบาภาระคุณนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในอีกความหมายก็แบบ เราก็ต้องไปรับภาระ ในส่วนของบริวารด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ จะเป็นแนวนั้นอะ ต้องระวังนะระวังเหมือนกันสำหรับคนลัคนาเมษนะคะ ช่วงนี้แหละ ตั้งแต่พฤหัสถอยหลังนี่แหละนะคะกันยาไปโอ้โห ถอยหลังไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ จริงๆมฤตยูเนี่ยอยู่ราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวเขาจะย้ายไปทับลัคนาคุณอีกช่วงปลายปีด้วยนะคะ ช่วงนั้นต้องระวังเหมือนกันนะคะ เรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บบางอย่างมันก็อาจจะกลับมาอีกนะคะสำหรับคนเมษนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศในช่วงนี้ มีโอกาสได้ไปไหม ยังไม่มีเกณฑ์เลยอะ ยังไม่มีเกณฑ์เลย อาจจะต้องเรียกว่า เดินเรื่องก่อนนะ ในช่วงนี้เดินเรื่องก่อนนะคะ สถานการณ์ก็ไม่ได้เป็นใจนะคะ บางทีเราไปทำเรื่องเอกสารอะไรบางอย่างอาจจะมีการผิดพลาดได้ในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นก็ติดตามข่าวสารดีๆ อาจจะพลาดโอกาสสำคัญสำคัญได้นะในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามีดาวพุธเดิน วิปริตนะคะ เดินหน้าถอยหลังอยู่ราศีสิงห์กับราศีกันเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคได้นะคะ ซึ่งคนลัคนาเมษก็ต้องตั้งรับนะ ไม่ใช่เฉพาะคนลัคนาราศีเมษราศีเดียว 12 ลัคนาราศีเลยต้องตั้งรับนะคะ เพราะว่า ดาวเดินวิปริตยิ่งถ้าใครที่แบบ ดาวที่เดินวิปริตเนี่ยนะคะ ไปวิปริตในภพอริมรณะวินาศแล้วนะคะ ยิ่งจะมี ความหนักหน่วงเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ แล้วถ้าพื้นดวงใครมีดาวที่แบบว่า เป็นคู่ศัตรูกับดาวเหล่านี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจอเรื่องที่มันแบบไม่ดีนะคะ แย่ลงกว่าเดิมก็มีโอกาส แต่บางคนบางท่านก็ ดีกว่าเดิมก็มีนะคะ จากที่มันจะร้ายกลับกลายเป็นว่า ไม่ร้ายอะไรประมาณเนี้ยก็มีนะ ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าที่แม่หมอทำนายนี้ก็จะเป็นภาพรวมโดยรวมนะคะสำหรับของคนลัคนาเมษนะคะ ถามว่าในเดือนนี้นะคะ 1-2 เดือนนี้เป็นยังไงสิงหากันยาเนี่ยนะคะ คนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็จะบอกว่า ระมัดระวังทุกด้าน ทั้งเรื่องของการงาน เรื่องของความรัก เรื่องของการเงินเลยนะคะ ในช่วง 1-2 เดือนนี้นะคะ ช่วงที่ดาวเดินวิปริตเนี่ยนะคะ ต้องระวังนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ 1-2 เดือนนี้มีไพ่ประจำตัวของคุณเข้มแข็งแม่หมอว่าคุณก็จะสามารถผ่านอุปสรรคไปได้นะ เพียงแต่ว่าต้องมีสติ แล้วก็ใช้ปฏิภาณไหวพริบนิดนึงนะสำหรับคนลัคนาเมษนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ค่ะ เพราะว่าเป็นดวงทั่วไปไม่ใช่พื้นดวงของแต่ละบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะสำหรับช่วงนี้แม่หมอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ